อาจารย์ได้แก้ไขตัวแล้วเราบ้างหรือยังคนเราควรให้โอกาสแก่คนอื่นโดยเฉพาะเราพูดว่าเราจะปกปักรักษาพิธักธรรมควรแก่การให้โอกาสในการเปลี่ยนแปลงคนพระศาสดายังมีความเมตตาต่อสัตว์โลกองคุลิมาฆ่าคนตายตั้งกว่า999คนพระองค์ยังผลขวาในการเดินทางไปหาองคุลิมาเพื่อไม่ให้ทำกรรมครั้งสุดท้ายสําเร็จคืออนันตริยกรรมโปรดเมตตาต่อองคุลิมาในครั้งนั้นให้โอกาสต่อองคุลิมาในการบวรรชบรรพชาอุปสมบทเข้ามาในศาสนาจนบรรลุเป็นพระรหันต์ บรรลุเป็นพระรหัสก่อนบวชได้สามไปทำไมเราไม่อาศัยความเมตตาแบบเดียวกับพระศาสนาในการช่วยกันขวนขวายในการบอกสอนหลักธรรมพุญเจ้าให้มันแผ่ไปสาไปทั่วโลกใน,ในเมื่อว่ามีเจตนาที่เหมือนกันนะครับมองว่าเอาอาจจะใจแคบเกินไปไมถึงจะต้องมาจับผิดกันขนาดนี้เลยเรื่องใจแคบไม่ใจแคบอาจารย์คงตัดสินให้ไม่ได้ให้สังคมดูกันเองแต่อาจารย์อ่ะอยากพยายามจะขนขวายให้ ปิดโอกาสให้อาจารย์เนี่ยได้อธิบายชี้แจงว่าอาจารย์มีเจตนาแค่นี้อาจารย์อยากจะให้แบบให้มันทํางานพระศาสนาตอนนี้อาจารย์เสียเวลาในการเผยแพร่พระศาสนามากเลยวันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยนักข่าวมารออาจารย์ทุกวันไม่มีวันไหนที่อาจารย์ไม่สัมภาษณ์ข่าวลำพังอาจารย์สอนธรรมะวลาสามงานสี่งานเนี่ยอาจารย์ก็เหนื่อยมากพอแล้วยังต้องมานั่งตอบคำถามกับเรื่องที่ไม่ไม่เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมตรงไหนเลยแล้วก็ยังไม่เห็นความผิดอะไรของตัวเองสักอย่างเลยอย่างเงี้ยโอเคถ้าหนาจะมองว่าเป็นความผิดก็อย่างที่บอกไปไม่รู้จะบอกยังไงบ อาจารย์อาจจะจะแก้ให้แต่คําถามคือทำไมไม่บอกล่ะแค่นั้นเองเสียกําลังใจไหมครับกับเจตนาที่ดีของเราไม่เสียกําลังใจต่มไปเสียเวลามันเสียเวลาในการเผยแผ่พระศาสนามันทําให้อาจารย์เนี่ยเหมือนตัดกําลังอาจารย์คือกาลังไม่ใช่กาลังใจแต่ตัดกาลังกายอาจารย์ลงเริ่มทีอาจารย์เนี่ยพักผ่อนน้อยอยู่แล้วเพราะอาจารย์ตื่นเช้ามืดออกจากบ้านทุกวันกลับบ้านก็บ้านค่ำมืดทุกวันเพราะต้องออกไปบรรยายธรรมมันทําให้อาจารย์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมันเหนื่อยล้าขึ้น่ะ เดิมทีก็ผอมเดียจะผอมลงไปอีกเนี่ยประเด็นเนี่ยกินข้าวันละมื้อเดียวเนี่ยมันถ้าจะบำรุงอะไรไม่ไหวไม่ถันไม่ไม่ทัน,ไม,ไ,มทนไม่ไหวแล้วเพราะมันเจอแต่อะไรไม่รู้ประดังข้างผูเข้ามาหมดเพราะนั้นขอละคนพุทธเราการที่เรากล่าวอ้างว่าตัวเองเป็นคนพุทธเราทําตามหลักคําสอนคําว่าพุทธศาสนาแล้วยังผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานโดยธรรมนั่นคือชื่อของพระศาสดาคือพุทโธเราควรมีความเมตตาสงสารต่อสัตว์โลกไม่ใช่เหรอควรมีความเมตตาสงสารต่อคนที่ยังมีความเข้าใจผิดอยู่บ้าง ควรไม่ทำาม่ตาสงสารต่อผู้ที่สอนธรรมะที่กาลังทําประโยชน์เกิดขึ้นต่อพระศาสนาอย่าไปฟังคาย,ยุยงนี่แยงตะแคงลวกจะไอ้กลุ่มคนที่ต้องการจะปั่นทําลายบุคคนในบุคคลหนึ่งเพราะเขาเสียประโยชน์ยายสองเพจเนี่ยมาเสียประโยชน์แน่ๆมันอาจจะไปรับวานจ้างใครไม่รู้แต่มาเสียผลประโยชน์แน่ๆมันจึงพยายามผ่านทุกอย่างเพื่อล้มล้างอาจารย์ถ้าอาจารย์ทาทุกอย่างด้วยเจตนาชัว่วเจตนาเลวเจตนายากช้าทําทุกอย่างเพราะอาจารย์มีเจตนาในการชอบโปงลักทรัพย์ ขโมยเงินคนอื่นมาใช้อาจารย์สมควรแก่การโดนลงโ,โ,โทษแต่อาจารย์ทําทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ที่ได้ทำเปิดเผยทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์บริบูรณ์อยากให้เห็นประโยชน์ว่าจากําลังทําประโยชน์อยู่จริงๆอะไรที่อาจารย์ยังไม่ถูกต้องช่วยกันตักเตือนแก้ไขาอาจารย์แล้วอาจารย์จะยอมทาคืนต่อททาให้ไม่ยากเลยขอหลมาคุยกันหน่อยเถอะอ,อาจารย์คะแล้วเรื่องของ การเป็นบุคคลล้มละลายเงี้ยเราจะมีการชี้แจงไงไหมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดบัญชีอะไรเงี้ยค่ะชี้แจงไปแล้วเยอะมากเรื่องการล้มละลายอาจารย์ก็ชี้แจงไปทุกอย่างทุกช่องก็เปิดเผยหมดแล้วว่าอาจารย์ทําทุกอย่างถูกต้องตามเจ้าหน้าที่จปทรเนี่ยแนะนําทุกอย่างคือรกพิทักรั์เนี่ยแนะนําทุกอย่างอาจารย์บอกหมดบอกหมดแล้วว่าอาจารย์เนี่ยใช้หนี้ใช้สินไปตามเหตุตามปัจจัยตามการรับรัวาระเวลาแล้วจปทรเนี่ยเขาก็เซ็นอนุมัติแล้วว่าอาจารย์เนี่ยใช้ชําระหนี้เนี่ยถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้มีผิดอะไร แต่ถ้าไม่เหตุปัจจัยตัวนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตามเหตุตามปัจจัยนิดหนึ่งว่าสิ่งที่อาจารย์กำลังทาอยู่เนี่ยอาจารย์ทําถูกต้องทุกอย่างตามหลักกฎหมายไม่ได้มีอะไรที่อาจารย์หลบหลบซ่อนซ่อน,อนทุกอย่างจะประทอรับรองแล้วอาจะก็ใช้นี่ใช้สินในกรณีของพิทักษ์ทรัพย์อย่างเรียบร้อยหมดแล้วเหลือตอนนี้แค่กระบวนการของการทําไปตามกฎหมายอ่ะเขาเรียกว่าทําไปตามเรียกเจ้าทรัพย์ไปรับเงินอนะ่ะเพราะอาจารย์ชำระหนี้จบหมดทุกบาททุกสตางค์แล้วแค่นั้นเลยอื เมายความว่าหลังจากนี้จะยังกล้าแตะมหาเถรสมาคมอีกไหมคะมันไม่ใช่ว่าอาจารย์ไปแตะท่านแต่อาจารย์สแสดงความเห็นโดยชอบทำตามหลักเกณฑ์หลักการของสังคมคาถามคือเราวิพากษ์วิจารณ์ใครไม่ได้เ,เหรอในทางที่ถูกต้องเราเห็นว่าน,นี้ไม่ถูกเราก็ต้องวิพากษ์วิจารว่าไม่ถูกเราเห็นว่าน,นี้ผิดเราก็ต้องวิพากษ์วิจารว่าผิดไม่ใช่จะากดปามาปิดปากคนเพียงอย่างเดียวแล้วีกหน่อยประชาชนที่ไหนจะกล้าพูดถึงแล้วถ้าไม่พูดถึงเลยไม่ตำหนิจริงๆเลยอาจารย์ถามว่าใครจะเปลี่ยนแปลง มันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นอย่าอนี้ยต่อไปแล้วพระมีทําไม่ดีเยอะจริงไหมจริงสำอกข้อต่อชะตาเบิกไว้เว็นเพียอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมาขายเครื่อนรางของขัง,งลงน้ำหน้าทองมันเต็มไปหมดทั้งประเทศแล้วจะไม่ให้พูดเรื่องนี้เลยเหรอถ้าไม่พูดมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดแล้วเมื่อไรความเห็นผิดเหล่านี้จะได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้วความเห็นผิดเหล่านี้เมื่อไหร่จะได้รับการมุยุติลงไปสักทีแล้วคําสั่พโเจ้าจะดุ่งเมืองในหลักคาสอนพระเจ้าได้ยังไง ดังนั้นการตำหนิดติงๆเราตำหนิดติงๆตามธรรมเราไม่ได้มีเจตนาในการปราม่าว่าายเราแสดงทุกอย่างตามหล,ลักเหตุผลความจริงในสังคมมันมีจริงอย่างที่อาจารย์พูดไปแล้วมันมีจริงทุกอย่างไม่จริงก็พูดภาษีไม่จริงต้องไหนไม่จริงพูดมาแต่อาจารย์อาจจะลดโหมดแค่พูดจาอาจจะดูก้าวร้าวอ่ะอันนี้อาจจะลดลงแน่นอนมันต้องปรับอะไรที่ปรับก็ปรับแต่โดยเนื้อหาเนื้ออัจเนื้อธรรมยังคงต้องคงรักษาไว้จริงว่าจริงไม่จริงก็ไม่จริงถูกว่าถูกผิดว่าผิดต้องยืนตรงตามธรรมพระพุทธเจ้าบอกว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระทมผิด เมื่อพระทำผิดถ้าเราไปใส่บาตพระจะยังคงทําผิดต่อไปเพราะไม่มีใครตักเตือนคิดว่าทําผิดแบบนี้ก็ยังทําต่อไปได้แต่ถ้าเราเนี่ยยุติการยุติการที่เราเข้าไปใส่บาตในพระที่ทําไม่ดีเนี่ยพระรูปนั้นเนี่ยจะเริ่มรู้สึกเราเฮ้ยลาบสการะหายไม่มีใครใส่บาตเราเขาจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองกลับไปทําดีเพื่อให้ได้ลาบสก,การนั้นกลับมาดันั้นการตาหนิตีติงต,ตามทาโดยเจ้าบอกให้ทํา พระเจ้าทรงบอกว่าการตําหนิอย่างเดียวไม่สัรเสริญพระพุทธเจ้าไม่อาไม่โอเคกับสิ่งนี้ไม่อนุญาตให้ทําสิ่งนี้สัรเสริญอย่างเดียวแต่ไม่ตาหนิเลยพระพูทธเจ้าไม่โอเคกับสิ่งนี้แต่พระองค์ทรงสรรเสริญกับบุคคลที่คู่ควรแก่การสรรเสริญด้วยการตําหนิบ้างสรรเสริญบ้างตามธรรมตามโอกาสเวลานั้นบุคคลนี้เป็นบุคคลที่ควรแก่การสรรเสริญ เป็นเหนเือโล่งไหมคะโล่งใจขึ้นไหมคะไม่โล่งเนื่อย <c oughs> ตอนนี้คือยังพยายามมีความพยายามที่จะติดต่อทานายอนันตชัยอีกเก็ไม่ได้พยายามติดต่อตอนนี้ไม่ติดต่อแล้วที่เกติดต่อก็ไนื่ม่ติดต่อไม่ได้ก็ไม่ติดต่อแล้วแต่ว่า,าถ้าใครสามารถภาษาให้คุยได้เป็นคนกลางไม่งั้นเดี๋ยวก็จะหาว่าจะไปติดต่อไปขอโทษไปอ่อนไป ไม่มีอาจารย์ไม่ได้คิดจะไปขอโทษอะไรเพราะอาจารย์ไม่ได้ผิดอะไรคนที่คู่ควรกัการขอโทษอาจารย์จะไปขอโทษเช่นมหาธีรสมาคมอาจารย์ทำกับท่านโดยตรงแต่ธนานาชชัยกับมหามีอาจารย์ไม่ได้ทำผิดอะไรเขาทำไปอาจารย์ต้องขอโทษดังนั้นอาจารย์ไม่ได้มีเหตุประจัญการที่จะขอโทษเรื่องนี้อยู่แล้วแต่อยากคุยกันถ้าจะทําทำผิดอาจารย์จะขอโทษ อย่างเงี้ยแค่นั้นเลยเขาก็พยายามจะบอกว่าเหมือนอาจารย์เบียร์พอไปพูดตรงไปตรงมาแบบพูดอ่า,าริจศาสนาอะไรเงี้ยก็ทําให้คนรุ่นใหม่ยิ่งแบบไม่กล้าศรัทธาหรือแบบเสื่อมศรัทธาลงเขาจะโทษไปที่ไม่ใช่เลยิดพูดา<ล>มากเลย,เลยสิ่งที่อาจารย์ทำทำให้คนกลับมานับถือศาสนามากขึ้นสิ่งที่อาจารย์ทำทำให้คนมาศึกษาหลักคำสอนพเจ้ามากขึ้นสิ่งที่อาจารย์ทำทำให้คนเนี่ยกลับมาระลึกนึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์มากขึ้น ไม่มีเลยความเสือ่อมทุกวันนี้พระหลายลูกที่ไม่มีคนรู้จักกับกลายเป็นคนหลักแห่เข้าไปทําบุญกันมากขึ้นเร่อยๆไปอย่างคนไม่เคยทําบุญเลยเนี่ยอย่างกรณีการทําทองทำถวายสาร้างใจดีเนี่ยคนไม่เคยทําบุญเลยไม่สนใจในการเข้าวัดวารามเลยมันมาเพราะมันมันมันอยากมาเจออาจารย์มันอยากมาทำมาร่วมบุญกับอาจารย์เนี่ยเราจะบอกว่าสิ่งที่อาจารย์ทำอยู่มันทําให้คนเสื่อมทรามในศาสนาไม่ใช่มันทาให้คนเจริญขึ้นเรื่อยๆทำให้คน,นมีคุณธรรมจริยธรรมแต่มีอย่างถูกต้อง อะไรที่ไม่ถูกต้องเขาไม่ไปไงว่าวัดที่ทําพิธีกรรมสนับเขาต่อไปเราจะไปทำไมเขาไม่ต้องไปดิก็ไปเฉพาะวัดที่เป็นวัดปฏิบัติวัดที่ถูกต้องถ้าบอกว่าอาจารย์ทำลายวัดที่เป็นแบบนี้ถูกต้องทําลายจริงแต่ถ้าอาจารย์บอกว่าส่งเสริมวัดที่ไปวัดป่าวัดเขาตามเขาไม่ควจะอ่าโอเคอันนี้จริงเหมือนกันอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าอาจารย์ทำลายวัดวาราทำลายศาสนาทำลายประเพณีไม่ใช่อาจารย์ทาลายต่อความเห็นผิดต่างหากอะไรเห็นผิดก็ทิ้งไป อย่างมหาเถระเนี่ยค่ะจะติดต่อเข้าไปวันไหนดีคะช่วงไหนวันไหนก็กำลังประสานอยู่กำลังประสานภายในสัปด,ดาห์นี้ไหมคะหรือว่าน่าจะไปในสัปดาห์นี้จริงๆอาจารย์มีติดต่อไว้เนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะมันเป็นเรื่องนะอาจารย์ประสานงานนะการไว้เนี่ยเป็นอาทิตย์แล้วแล้วก็นักดกันไปแล้วว่าุเนี่ยอาจาจะเข้าไปหนึ่งรูปก็รอดูกันว่าจะเข้าไปหาใครอาจารย์นัดไว้แล้วพรุ่งนี้แต่ไม่บอกว่าที่ไหนเดี hey, ๋ยวแห่กันไปอยู่ที่บอกว่าคุยกับพระผู้ใหญ่ที่เคยไปคุยท่านมีแบบว่า ตำหนติติเต,ตียนหรือว่าติงบ้างไหมคะเรื่องของการออกมาพูดท้าไม่ยิงเรื่องบาจาทําไม่พูดเรื่องบาา<ม>วยวัวเพราะท้าไม่เห็นว่ามันเป็นโทษ<ม>โทษนั้นจะตกแก่เราเองให้เราเราับผิดชอบเองแต่ท่านตำหนิเรื่องว่าอันนี้สอนผิด อันนี้อันนี้อันนี้ถูกต้องแล้วเนี่ยท่านท่านใช้ทำมรรคโยเจ้าอย่างถูกต้องเลยท่านบอกว่าอันเนี้ยดีมากเลยทาต่อไปนะแต่อันเนี้ยแก้ไขนิดหนึ่งอย่างวันเนี้ยไปพระาจยามหาวัฒนาพระาจย์มหาวัฒนาบอกเบียทำแบบเนี้ยอนุโมทนาได้เลยสอนแบบนี้ดีคนรู้จักดีดีมากเลยแต่อาจารย์เนี่ยขอติเรื่องนี้เรื่องเดียวพยายามแก้ไขเรื่องนี้นะพูดกล่าวทำกล่าวแบบนี้นะหลักคำสอนพระเจ้าสอนว่าอย่างนี้ท่านก็เมตตาบอกแนะนําแนวทางให้เนี่ยทำแบบเนี้ย ช่วยการรักษาศาส,สนาของจริงของแท้เลยส่วนใหญ่พระผู้ใหญ่ก็คือจะติดในเรื่องของเนื้อหาสาระถ้ามันไม่ถูกต้องแต่ว่าเรื่องของวิธีการพูดอย่างเงี้ยมีมีบ้างไหมไม่มีอาจารย์ไม่เคยเจอพระลูกใดติอาจารย์เรื่องลูกลักลักษณะการสแสดงออกท่าทีไม่เคยมีใครตริดแต่เรื่องนี้ท่านบอกว่ามันสามารถทําได้ถ้าใจเราอะไม่ได้เข้าไปบริโภค่วมกับสิ่งนั้นถ้าเจตนาเราดีเราแค่อาศัยเหมือนแบบอาการปริยาอาการ เหมือนนักสแสดงอ่ะแต่ใจเขาไม่ได้มีเจตนาในการปรทุสไลต,ต่อใครก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะฉะนั้นคนเดียวที่รู้คืออาจารย์ว่าจะโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทบ้าร้ายใครไหมที่บอกว่าเหมือนมีความพยายามที่จะดิสเครดิตเหมือนมีความพยายามที่ทาลายรู้ไหมคะว่าเบื้องหลังเขาเป็นใครมาจากไหนไม,ไม,มองเจตนาเขาไหมคะว่าเอ๊ะทำทำไมเขาถึงจะต้องพุ่งเป้ามาที่เราไม่รู้เลยอันนี้อาจารย์ไม่รู้จริงๆว่าเบื้องหลังจริงๆมันเหตุมันเกิดขึ้นแบบนี้ก็จริงๆอาจารย์ไม่ค่อยรู้อย่างเรื่องธนาณัน,นชัยกับมาหามีแถลงข่าวอาจารย์ก็ไม่รู้รู้ ตอนเดินเนี่ยมาถึงที่ช่องก็นางฟังในรายการนี่แหละเพราะว่าจะไม่มีเวลาจริงๆมันไม่มันไม่เหลือเวลาเลยวันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยมันเดินทางไปบรรยายที่นั่นเสร็จปุ๊บก,ก็รีบออกอแล้วไปบรรยายที่อื่นต่อไปอย่างเงี้ยแล้วแต่ละที่ก็บางทีก็มีนักข่าวไปไปดักรอแล้วอย่างเงี้ยก็รีบเล่นอย่างเงี้ยโอเคขอบคุณะคะ่ะถ้าไหนจะตามถ้าจะตามไหมถ้าไหนจะตามไหม,มนี่ไง